อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา บทความของคุณพศิน อินทรวงศ์ เรื่อง การจากลา ชีวิตเป็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลงเสมอ ถ้าคุณคิดว่าท้ายที่สุดสิ่งต่างๆจะเป็นของคุณ คุณก็คิดผิด ไม่มีใครอยู่กับคุณตลอดไป ทั้งคนที่คุณกำลังจูงมือ หรือคนที่คุณพบปะพูดคุย พ่อแม่ ลูกเต้า คนรักและเพื่อนรัก ไม่มีใครอยู่กับคุณตลอดไป วัตถุหรือสิ่งต่างๆก็เช่นกัน มันไม่ได้เป็นของคุณตลอดไป บ้าน รถยนต์ นาฬิกา เงินสดในธนาคาร สิ่งจอมปลอมทั้งหลายเหล่านี้ก็ไม่ได้เป็นของคุณตลอดไป เหตุผลเดียวที่คุณมีสิ่งเหล่านี้ก็เพื่อที่คุณจะได้เรียนรู้ ไม่มีอะไรเลยที่อยู่กับคุณไปตลอด ไม่มี แม้คุณหลอกตัวเองแค่ไหนว่ามันเป็นของคุณ แต่ธรรมชาติจะสั่งสอนคุณว่ามันไม่ใช่ คุณกำลังคิดผิด และธรรมชาติจะสอนบทเรียนนี้แก่คุณซ้ำๆไปชั่วชีวิต คุณอาจคิดว่าชีวิตคือความทุกข์ เพราะคุณเกิดมาพร้อมกับความสูญเสีย ใช่ ชีวิตคือทุกข์ แต่คุณต้องตระหนักต่อไปอีกว่าชีวิตคือความสูญเสีย คือความเปลี่ยนแปลง แต่หากคุณยอมรับในสิ่งเหล่านี้ได้ ความทุกข์ก็จะเปลี่ยนสถานภาพกลายเป็นปัญญา ซึ่งทำให้คุณเกิดความสุขขึ้นมา ตรงนี้เองคือเคล็ดลับแห่งชีวิตที่เราทุกคนต้องเรียนรู้อย่างเบิกบาน มันเป็นทั้งบันไดสู่สวรรค์สำหรับคนที่เข้าใจ และเป็นบันไดสู่ขุมนรกสำหรับคนที่คิดปฏิเสธ ในบางวันคุณอาจมองดูแขนขาเนื้อตัว และลองเอามือสัมผัสใบหน้า ลองเดินย่ำเท้าอยู่กับที่ช้าๆ แล้วถามตนเองว่า ร่างกายนี้เป็นของคุณจริงหรือ จิตสำนึกของคุณจะตอบมาด้วยเสียงอันดังว่า ใช่ มันเป็นของฉัน แต่ที่จริงแล้วมันก็ไม่ใช่อยู่ดี ถ้ามันเป็นของคุณจริง คุณก็ต้องสั่งมันได้ คุณต้องบอกมันได้ว่า ห้ามแก่ ห้ามเจ็บ และห้ามสลายหายไป ฉันจะต้องหล่อ ต้องสวยอย่างนี้ไปตลอด แม้คุณสั่ง แม้คุณพูด แต่คุณจะพบว่าคุณทำไม่ได้ ไม่อย่างนั้นแล้วเราคงไม่เห็นเครื่องสำอางราคาแพง และสถานเสริมความงามผุดขึ้นราวดอกเห็ดอย่างเช่นทุกวันนี้ มันเป็นสงครามแสนตลกที่มนุษย์ตัวเล็กๆกำลังจะเอามอยเจอไรเซอร์ โบท็อกซ์ และซิลิโคน ไปฟาดฟันกับสังสารวัฏ คุณห้ามอะไรไม่ได้เลย แม้แต่คุณจะสั่งให้ตัวเองนั่งอยู่กับที่สัก 2-3 ชั่วโมงก็ยังไม่มีปัญญาทำ เมื่อคุณทำอย่างนั้นร่างกายคุณจะแสดงธาตุแท้ออกมา มันเมื่อย ปวด ร้อน หนาว หิว เหนื่อยอยู่เสมอทุกเมื่อเชื่อวัน เพื่อที่จะบอกเราว่า กูไม่ได้เป็นของมึง วันใดก็ตามที่สูญเสียสิ่งใด อย่าได้เสียใจไปเลย เพราะมันไม่ใช่ของเราตั้งแต่แรก แม้แต่ชีวิตก็ยังไม่ใช่ของเรา เป็นเรื่องที่น่าประหลาด ถ้าเราจะคิดว่าอีกไม่เกิน100 ปีผู้คนมากมายหลายพันล้านบนโลก จะต้องตายกันหมด ไม่มีใครรอด ผู้คนที่เราเห็นเดินเหินยิ้มแย้มแจ่มใส สำคัญมั่นหมายว่าเราเป็นโน่นเป็นนี่ คนเหล่านี้จะตายกันหมด ไม่เว้นแม้แต่ตัวเรา ถ้าเราไม่หัดปล่อยวางเสียแต่วันนี้ ชีวิตของเราก็จะถูกธรรมชาติสั่งสอนอย่างแสนสาหัส มันจะหวดเราซ้ำๆด้วยไม้เรียวแห่งความผิดหวัง ความเจ็บ ความทุกข์ทน มันจะทรมานเราจนจิตวิญญาณแตกออกเป็นเสี่ยงๆ ขณะที่เรายังคงยึดติดในทุกรูปแบบ แต่เวลากำลังพรากทุกสิ่งไปจากเรา มันเคยให้ความเป็นหนุ่มเป็นสาวแก่เรา แล้วมันก็เอาคืน เคยให้ทรัพย์สินเงินทอง แล้วมันก็เอาคืน เคยให้ความสุขสมหวัง แล้วมันก็เอาคืน เคยให้คนรัก ให้พ่อแม่พี่น้อง แล้วมันก็เอาคืน ไม่มีอะไรเลยที่เป็นของเรา ไม่มี ดวงตาของเราล่องลอยเหมือนคนไร้สติ ดังเช่นเด็กน้อยไร้เดียงสา เราไม่ต้องการให้พระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้า เราร้องไห้ อ้อนวอน คุกเข่า กูร้องตะโกน แต่พระอาทิตย์ก็คือพระอาทิตย์ ทุกอย่างมีเวลา มีที่มีทางของมันเสมอ พระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตก ได้มาเสียไป พบกันจากกัน มีเกิด มีแก่ มีเจ็บ มีตาย มีสมหวัง มีผิดหวัง ไม่ว่าเราจะเต็มใจหรือไม่ ชีวิตของเราก็ต้องเผชิญสิ่งเหล่านี้อยู่วันยังค่ำ กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์